कारेण पुपि पोचयामि इनाशकारेण खम्मापि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाङ्गपि पोचयामि आराह समासम् พระขวานตังอภิวาเท ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติโสภะคะวา อาระหังสัมมาสัมพุทโธเวชจารณาสัมปนโนสคโตโลกเวโทอานุตตาโรปุริสัธรรมมาาระเทสัทธาเทวมโนสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภะควตาธรรมโม

ยายปฏติปันโนภควะโตสาวกสังโฆสาวเมิปติปันโนภควะโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสายุคานิอัตถาโุริสาปุคารงเอสาภควะโตสาวกสังโฆอาหุานโยปาหุานโย ทาขินายโยอ,อัญเชลิกะรณิยโยอ,อนุตตรังกุญญาเขตังโลกัสสาติปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายญายายเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าเวสสุวรโนมะระนังสุขังอระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยานาคตาโพธาเชตวามารสวาหังจตุสาจาสภังรสังเยปิเวสุนาราสภานันทาราทยโพธาอัทเวสตินายกาสเพปเตนตตาไมหังมาตเก เตมโณเนสราสิเสปเทยนติตโตไมหังปูโตธรรมโมทวิโลยจะเนสังโฆปเทิโตไม่หังปเรสาภคุณาคโรหทายเยมอนุรตโสาริปูโตจะทางทิเน โกนทันโยเปนติภาคาสเมงโอคาลาโดยเวามะเกนากเนสวนเนมัยฮะคาสุตานันทาราโรกาส cha ma ha na mo pa so ba ma so ta ke ke san te ben thi pa ka sa me su ri yo wa pa pa ka ro ne se no se pa no so pi to mo ni ko ng ka wo ko ma ra ka sa po te ro ma

A vititagem da salva, caetes, satawan to citta rasacchalanta se ratete chena angam amme susantita ratana kurato asiddhakine metaso sutakang achakam pacato asivame angulibhanakang khanda ata na tiya sota kang akase channa asese sabaka rasanti ta cina rang kata wat beta desan chata bahira cato pada asesa วินัยยานโตอนันตินิเตนชะสาวัสโตเมสเกเจนะสะตาสามปวัตปัญชะเรเินปัญชะรมาชามิวิหารันตังมมเฮตเลสะตาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเอเจวะมันโตส โคโตสุราโคชินาโนภาเวนะเิตุปาตอโวทามานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆาโนภาเวนะชิตันตาราโยสัตตามาโนภาวะปาริโตจาราเมชินปัญชเร ชยาสนาคาตาโพธาเชตวามารสาวะนังจตุสาจาสังรารสังเกตเวสุนาราสภตาธรรมการทยโพธานัเทเวสตินายกัสเพปเตนติตาไมหังมาตะเก เตมโมเนสาสิเสปเตนทิตัวไมยหังโกทอมโมเทวิโลจะเนสรู้ปะเตียนทิตัวไมหังโอเรสาะคุณาการทายเยแมอนุรุทสสารีโกทจะทางิีเน โกนทานโยเป็นติภาคาสเมงโมคานาโนยเจวามะเกนากิเนสวันเดมาหังอาโสตานาธาระโลกาสปุจมานาโามอุภาโสบามาโสตเกเกสันเตเป็นติภาค สเมงสุริโยวะปภังการรนเสนโอนเซริสามปานโอโซวิตตอุณิคงทวโกมารคาสะโตเทโร เจนตวะทากโกโสไปหังวทัณฑ์นิจังปเตตาสิกุนากโรโภโนอังคุลิมาโรจะอุปาเรนันทเสวะเลเทระปัจาิเมชาตานราเตติรกามามเสสาเสติมหาเทระว चिताजिन सावा काये तेसे ते Sitawanantoji Nur rasa jalan Ta Sir jena angka mang Geusan ditaraatanangmpu asli tak ki nemmetas suakanca Pakcatoang asziwame angkulli manaangkan

วินัยยานโตุอนันตชินเตชะสาวัสโตเมสเกเจนะสัทธาสามุัฏปัญชเรจินปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตเลสถาปาเลตุมังสามเพเตมหาปุริสาสะพาเอเจวะมันโตสุ โคตุสราโคเิตาโนภาเวนะเิตุปาทอโธธรรมานุภาเวนะเิตาริสังโคสังพาโนภาเวนะเิตันตารายอสัตถามานุภาวะปาลิโตจาราเมชนปัญชเร या सना कता ओथा छे तौमार सवान ज दोसा चार संवे सोन रंग राये सतनायक का सदे घेता माय हाथ गे เตมโเนสารสิเสปเทตนติโตไมหังโกทอมโมทวิโลจะนสรงโฆปเตนทิโตไมหังโุเรสาภคุณาการะทาเยเมอนุรตโทสารีโทจทางทิเน อนทานโยเป็นติภาคาสเมงโมคาลาโดยเจวามะเกนาเกเนสวันเดมัยหังคาสุสอานันทราอุโรกาส

wanto cinto rasa jalan Ta jena angka manggeusan ditaraatanangkuton as tak ki nemmettas suakancaakan pacatoang aszi Wae anggulli mana kan tambora

ยานยานตอนันตชินาเตชะสาวัสตโตเมสเกเจนะสะทัสสัมปวัตปัญชาเรชินปัญชารมาชามิวิหารันตังมหิตเลสะทัปาปเลตุมังสาเพเตมหาปุริสาสพาเยเจวามตอสโค โตสุราโคเิตาโนภาเวนะเิตุปาทอโธธรรมานุภาเวนะเิตาริสังโฆสังภาโนภาเวนะเิตาริสังโฆสังภาโนภาวะปาริโตจาราเมชนาปัญชเร सना कता पोथ छे तवा मार सवाहना दभ रसम ये पेवे सोन रस त ข้ามการทะยโบุตรตาเวสตินายกาสสปะปเตนณิตาไม่หังมาตะเกเตมุเนสราสีเสปเตณิตโตไม่หังโกโทธรรมโมทรเทว

โยเป็นติภาคาสเมงโมคาลาโนยเจวามะเกนาพิเนสวันเดมหังคาสซทานันทา จแปหานาโมุปปาสงามาโสตะเกเกสานเตเป็นิภพกาสเมงสุริโยวะปภากาโรนิเสนดอเิรสามปานโอโสภิตตมณิคงทวโกมารกาสะปเทโรมาเฮเสเจตว को सो मया निरो च उपारे नन्दशवदे पचिमेरका मे सा महाधे